สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ที่น่ารักทั้งใหม่ทั้งเก่าเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆจ๋า วันนี้พี่ใจก็จะพามาสรุปหวยลาวพัฒนากันนะคะเพื่อนจ๋าเนาะก่อนเราจะไป ดูของวันที่ 12 แล้วก็มาสรุปกันก่อนนะคะเพื่อน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะเพื่อนจ๋า นะคะแล้วก็มารับชมกันต่อนะคะเพื่อนแล้วก็มาสรุปด้วยนะคะ สรุปผล หวยลาวพัฒนาประจำวันที่ 10 นะคะเพื่อนประจำวันที่ 10 ของวันศุกร์เนาะ พี่ใจก็ให้เด่นอยู่ที่ 0 กับ 6 นะคะวิ่งรูดนะคะพี่ใจบอกเน้นวิ่งรูดเนาะ นะคะเพื่อนๆผลที่ออกก็คือ อันนี้ชุด 5 ตัวเนาะพี่ใจจดไว้เฉยๆอันนี้คือ รางวัล 6 ตัวนะคะเพื่อน 77 42 56 นะคะเพื่อนๆของพี่ใจก็จะเข้าในเด่น 6 เนาะวิ่งรูดเนาะเพราะว่า5 6พี่ใจไม่มี นะคะพี่ใจมีแต่ 6 ข้ามไปเลยนะคะเพื่อนมี 6 8 6 9 6 7 ไปเลยนะคะ5 6 ไม่มีเนาะตัวกลับอะไรคือเข้าตัวเด่นเนาะถ้าวิ่งรูดนะคะเพื่อน ถ้าใครรูดก็จะได้นะคะเพื่อนจ๋า นะคะในส่วนของ เลขเด่นเนาะเพื่อนจะเข้าตัวเด่น ที่ 6 เนาะ ที่เข้าตัว 6 5 6 นะคะสำหรับวันนี้ก็ จับคู่ไม่ได้จับคู่ไม่เจาะไม่ถึงนะเพื่อนเนาะได้แต่ตัวรูดนะคะโอเคนะคะเพื่อน ก็ไปของวันที่ 12 กันเลยนะคะเพื่อนจ๋า ของวันที่ 12 พี่ใจก็ให้เด่นอยู่ที่ 1 กับ 3 นะคะเพื่อน 3 กับ 8เขาจะเป็นฝาแฝดกันเนาะเดี๋ยวเขาจะมาด้วยกัน พี่ใจก็จะวางตัว พี่ใจจะเน้นรูดนะเพื่อนจะเน้นรูดเนาะแต่ว่าก็จับคู่ไว้ให้เนาะเพื่อนๆชื่นชอบตัวไหนก็ สามารถจะหยิบจับไปได้นะคะเพื่อน ก็ ในตาราง นะ ใครจะจับไปตารางก็ได้นะคะเพื่อนแล้วพี่ใจก็จับ3ตัวนะคะเพื่อนๆชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะถ้าเพื่อนไม่ชอบก็ ผ่านได้นะคะเพื่อนเพราะว่าตัวเลขเป็นเพียงการคำนวณเนาะ เป็นการคำนวณสถิติย้อนหลังหาตัว เด่นย้อนหลังเท่านั้นนะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับ เบิ้ลพี่ใจก็จะมีให้อยู่ที่นี่เนาะ นะคะเพื่อนๆจ้า ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบในตัวเลขที่พี่ใจ วางให้นะคะเพื่อนจ้า เพื่อนๆชอบตัวไหนก็หยิบไปจับไปนะคะเพื่อนไม่ชอบก็ ผ่านได้นะคะเพื่อนจ๋าเพราะว่า อันนี้คือมันอยู่ที่ความชอบของใครเนาะพี่ใจก็ทำตามสูตรตาม คำนวณไปนะคะเพื่อน ทุกอย่างต้องไปกลับนะคะแล้วก็ รูดนะคะของพี่ใจส่วนมากจะเน้นรูดนะคะเพราะว่าเราเจาะเราไม่รู้ว่าตัวไหนจะออกแต่ถ้ารูดนี่คือชัวร์แน่นอนนะคะเพื่อนจ๋า ก็สำหรับคลิปนี้ก็โอเคนะคะเพื่อนจ๋าก็ฝาก ให้เป็นกำลังใจก็อีกอันนึงเพื่อเป็นรางวัลเนาะเพื่อน ถ้าช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ใจนะคะเพื่อนจ๋าจะได้ให้เพื่อนเห็นด้วยนะคะเผื่อว่าตัวเลขจะโดนใจนะคะกับเพื่อนๆเนาะเพราะว่า ตัวเลขมันก็มีหลากหลายนะคะเพื่อนจ๋า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้กับอีกหนึ่งคลิปนะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ใจด้วยนะคะกับช่องน้อยๆนะคะ ช่องน้อยๆที่กำลัง หัด ค่อยๆหัดค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะเพื่อนจ๋าก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็มีโชคมีลาภกับพี่ใจตลอดไปนะคะสวัสดีค่ะ